สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junk with Jeab ค่ะเจี๊ยบเป็นพนักงานบริษัททำงานประจำตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เช้าถึงเย็นเอาเวลาว่างหลังเลิกงานกับวันหยุดมาเปิดร้านขายของออนไลน์ ร้านหลักๆของเจี๊ยบก็จะอยู่บน eBay กับ Etsy และเจี๊ยบก็มีร้านน้ำจิ้มบ้านกระจุกกระจิก วันนี้เหมือนเช่นเคยค่ะ เจี๊ยบมีข้อมูลรายงานผลประกอบการยอดขายมาเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้เป็นตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม เป็นระยะเวลาทั้งหมด เจ็ด วันหรือว่า หนึ่ง สัปดาห์พอดีนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือยอดขายในรอบ เจ็ด วันนี้ ซึ่งก็ถามว่าน้อยไหมก็ไม่น้อยที่สุดเนาะ มากไหมก็ยังไม่มากเท่าที่ต้องการ <laughs> วันนี้สินค้าที่คัดมาเนี่ยก็จะคัดเฉพาะตัวที่ขายเร็ว ซึ่งส่วนตัวเจี๊ยบแล้วคือขอเป็นตัวที่ขายออกภายใน หกสิบ วัน ตั้งแต่ที่ลงสินค้าขายไปนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า เจ็ด วันนี้มีอะไรที่พอจะอวดจะเล่าได้บ้างนะคะ เริ่มจากวันแรกกันเลยนะคะ เพื่อนๆ วันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ เจี๊ยบขายได้ หนึ่ง รายการเท่านั้นเอง แล้วก็อวดได้ซะด้วยค่ะ ขายได้อยู่บน Mercari ค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่เคยฟังเจี๊ยบมาก่อน อาจจะไม่รู้ว่า Mercari เป็นใครนะคะ เขาเป็นหนึ่งในร้านน้ำจิ้มของเจี๊ยบค่ะ ซึ่งก็เป็นน้ำจิ้มสมชื่อ คือว่าออเดอร์เนี่ยจะมาแบบว่าพลุบๆโผล่ๆ มาวันหนึ่งหายไป สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน แล้วก็บางทีมาวัน สอง วัน สาม วันติดๆกัน แล้วก็หายไปอีกเนี่ยค่ะ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็มีไว้เพราะโอกาสที่จะขายได้เนี่ย คือถ้าเรามีช่องทางให้ลูกค้าเข้ามาเจอสินค้าเรามากกว่าหนึ่งอะเนาะเพื่อนๆ มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ เพิ่ม เพิ่ม traffic เพิ่มโอกาสในการมองเห็นนะคะ ข้อแตกต่างข้อใหญ่ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไทยเนี่ยยังขายที่ Mercari ไม่ได้ เพราะว่า Mercari เนี่ยเขายังไม่ go inter สักเท่าไหร่นะคะ ผู้ให้บริการยังเปิดอยู่ในโซนเนี่ยอเมริกา อังกฤษด้วยมั้งคะ แล้วก็ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นบริษัทแม่ของเขานะคะ เริ่มจากญี่ปุ่นก่อนแล้วเพิ่งจะขยายมาอเมริกานะคะ ก็แต่ว่าจะเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าสินค้าทุกตัวของเจี๊ยบที่ลงบน eBay เนี่ยก็ copy มาลงที่ Mercari ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าคือเหมือนกันแหละ เพียงแต่ว่าใครจะมาเจอเราจากช่องทางไหนมากกว่านะคะ เพื่อนๆ อันนี้ฟังไว้เป็น reference ได้นะคะ โอเค ตัวนี้เนาะ มองเห็นไหมว่าเขาคืออะไร เดี๋ยวต้องคลิกให้ดูนิดนึง นี่นะคะ ภาพใหญ่ก็คือว่าเขาเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ จุกนมที่ให้เด็ก เด็กดูดอะเนาะ ภา <laughs> ษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้ คือเป็นแบบสำหรับเด็กที่ยังไม่อยากจะ เอ่อ เลิกดูดนมจากขวดใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นประมาณนั้นใช่ไหมเนี่ย มี มีจุกตรงนี้ไว้ แล้วก็เป็นรูปเนี่ยค่ะ น้องวัวอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนที่เจี๊ยบได้เขามาเนี่ย คือเจี๊ยบซื้อของแบบตุ๊กตุนตุ๊กตายกโหลมาเป็นถุงมาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นบันเดิลถุงมา ถุงนึงแบบ สามสี่ เหรียญอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีหลายๆชิ้นอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนต่อหน่วยเขาคือจะต่ำมากนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยนะ เอ่ ต้นทุนเจ๊ก็เลยคิดไว้แค่ ยี่สิบห้า เซนต์เท่านั้นเองใส่ไว้ขำๆนะคะ ขายได้อยู่ที่ราคา สิบสี่เหรียญเจ็ดสิบห้า เซนต์ค่ะ ต้องดูผลประกอบเพื่อนๆ กำไรประมาณ สิบสี่ เหรียญกับ ห้าสิบ เซนต์นะคะ ใช้เวลาขายอยู่เพียงแค่ สิบเก้า วันเท่านั้นเองเพื่อนๆ แต่บอกจริงๆนะ ตอนที่เจี๊ยบเปิดถุงมา คือเขาใส่ไว้หลายอย่างด้วยกันใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรเนาะ ก็แล้วแต่ คือเลือกไม่ได้ก็คือเขาสุ่มปิดถุงมาให้เรียบร้อยเลย เราก็ต้องซื้อทั้งถุงไป บางทีก็เจอของดี บางทีก็เจอของไม่ดีนะคะ อย่างตัวนี้พอเจี๊ยบเปิดมาเจี๊ยบก็นึกในใจว่า แล้วจะมีคนซื้อเหรอ ไอ้จุกนมเนี่ยมันแบบเขาดูดกันไปแล้วอะเนาะ มัน มัน มันไม่ค่อยสะอาดอะเพื่อนๆ ความรู้สึกส่วนตัวเนาะว่า โอ้ยแล้วจะมีคนซื้อเหรอ อะไรเงี้ย แต่ว่าอะลองดูอะไรเงี้ย เห็นเขาก็น่ารักดีเป็นน้องวัวอะไรเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าเนี่ยขายออกอย่างเร็วมากเลย สิบเก้า วัน แล้วก็เอ่อคนซื้อเขาก็มาลงเป็น feedback ให้เจี๊ยบตอนหลังอะเนาะ เพราะเขาได้รับของเรียบร้อย เขาบอกว่า ตัวเนี้ยลูกเขาก็เคยมีแล้วทำหาย คราวนี้นี่พอเขาเจอตัวนี้เขาดีใจมากเลย เขาก็เลยซื้อไปให้ลูกใหม่ แล้วเขาก็ตัดตัวจุกเนี่ยค่ะทิ้ง ก็คือเอาแต่ตุ๊กตาไว้ให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะ ลูกก็ happy ลูกก็ดีใจ เราก็ดีใจนะคะ <laughs> โอเค อันนั้นวันที่ สิบหก เนาะ มีหนึ่งรายการ อวดไปแล้ว วันที่ สิบเจ็ด ค่ะเพื่อนๆ ออเดอร์เป็นศูนย์ ยังไม่จบค่ะ ถ้าใครดูคลิปเจี๊ยบที่แล้วนะ เจี๊ยบจะมีอยู่ สาม วันในรอบ สอง สัปดาห์เนาะ ที่ ออเดอร์เป็นศูนย์ <laughs> ปวดหัวใจมาก <laughs> อันนี้หนึ่ง หนึ่งสัปดาห์ เจ็ด วัน ก็ยังอุตส่าห์มีนะเพื่อนๆ วันที่ขายไม่ได้เนี่ยนะ ปวดหัวใจ อีกรอบ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ออเดอร์เป็นศูนย์ค่ะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะ ไปต่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมค่ะ ขายได้หนึ่งรายการ แต่ว่าอวดไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่อยู่ในกลุ่มสินค้าที่ตั้งใจจะมาอวดในวันนี้ เพราะว่าเขาขายออกภายใน เกือบเกือบเก้าเดือนค่ะ ก็ ก็ผ่านไปนะคะ สิบเจ็ด ไม่มีออเดอร์ สิบแปด มีหนึ่งออเดอร์ อวดไม่ได้ไม่เป็นไร ต่อไปวันที่ สิบเก้า ตุลาคมค่ะ ขายได้ สองรายการนะคะ อวดได้หนึ่งรายการค่ะ นั่นก็คือสิ่งนี้เพื่อนๆ eBay ค่ะ เป็นกางเกงยีนส์ยี่ห้อ Levi's นะคะ ของผู้หญิง ปกติอะถ้าเป็นกางเกงยี่ห้อ Levi's เพื่อนๆเจี๊ยบจะไม่ค่อยเอามาที่ร้าน เพราะว่ายี่ห้อนี้ อยู่ทางฝั่งอเมริกานี่คือเป็นยี่ห้อที่หาได้ทั่วไปค่ะ ส่วนตัวเจี๊ยบเรารู้สึกว่า อืม หนึ่งขายไม่ค่อยดี สองราคาก็เฉยๆอะค่ะเพื่อนๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอามาเนี่ยเขาต้องมีจุดขาย ต้องมีจุดเด่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งในกรณีนี้จะเอาเขามาเพราะว่าเขาไซส์ใหญ่ค่ะ ไซส์ยี่สิบ ไซส์ยี่สิบเนี่ยเอวประมาณก็เนี่ยค่ะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นิ้วอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นกางเกงไซส์สำหรับคนตัวใหญ่นิดนึงนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะเจี๊ยบขาย เดี๋ยวนะดูโพยก่อนเพื่อนๆ ราคาไม่ได้สูงหรอก แต่คือรู้อยู่แล้วว่าเป็นอย่างที่บอกรีวายอะค่ะนะคะ ต้นทุนเจี๊ยบมา สี่ เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ สิบสอง เหรียญ กำไรประมาณ แปด เหรียญค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย แต่ว่าเขาขายออกภายใน ห้าสิบห้า วันค่ะ ซึ่งส่วนตัวเจี๊ยบแล้วนะคะ สำหรับ Levi's นะ ก็รู้สึกว่าขายออกค่อนข้างจะเร็วค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่างที่บอกว่าบางทีอะเพื่อนๆ มันไม่ใช่ว่าแบรนด์ไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างนะคะ เราต้องดูด้วยว่าเขามีจุดขายไหมล่ะ เขามีดีไซน์ มีความแตกต่าง มีความพิเศษตรงไหนยังไงหรือเปล่าเพื่อนๆ บางทีมันหลายๆอย่างประกอบกันค่ะ แต่บางทีไม่ต้องมียี่ห้ออะไรก็ได้ no name ไม่มีเลยยี่ห้อแบบ made in China ปกติเลย แต่ว่าเขามีความพิเศษอะเพื่อนๆ บางทีก็ขายได้นะ อันนี้บอกไว้เป็น เป็นข้อมูลนะคะ โอเค วันที่ สิบเก้า นะคะ ขายได้สองรายการ อวดได้หนึ่ง ต่อไปค่ะ วันที่ ยี่สิบ ขายได้สองรายการ แล้วก็อวดได้ทั้งสองรายการเลยเพื่อนๆ แล้วก็ขายได้อยู่บน eBay ทั้งคู่เลยค่ะ ตัวแรกนะคะ เป็นน้องตุ๊กตาแมวดำ ตอนแรกเจ๊ก็งงว่าเขาเป็นแมวหรือเปล่านะ หน้าตาเหมือนกึ่งๆจะเป็นจมูกเหมือนหมีบอกไม่ถูกเพื่อนๆ แต่ว่าดูขนดูต่างๆนานาแล้วเจ๊ก็เรียกเขาว่าเป็น black cat คือแมวดำไปแล้วกันนะคะ <laughs> ขนฟูฟ่องมาก ตัวนี้เป็นงานเก่าค่ะนะคะ ป้ายบอกว่าเป็นปี หนึ่งเก้า อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ เป็นงานเก่างานวินเทจ แล้วก็เป็นตุ๊กตาแมวดำ ตัวนี้เพื่อนๆ คือคอนเซปต์อะ คือเขาตอบโจทย์หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นแมว เพราะว่าอย่างที่เจ๊เคยพูดไปหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนาะเพื่อนๆทั่วไปเนี่ย หมาแมวเนี่ยก็ขายได้เรื่อยๆนะคะ ไม่หมาก็แมวเนี่ยแหละ อันนี้ก็คือตอบโจทย์ข้อที่หนึ่งคือเป็นน้องแมว ข้อที่สองก็คือว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลฮาโลวีนกำลังมาค่ะ อีกอาทิตย์เดียวเนี่ยจะฮาโลวีนแล้ว แมวดำเนี่ยคอนเซปต์เขาก็จะเกี่ยวกับฮาโลวีนได้ เพราะว่าความเชื่อของทางฝั่งนี้บอกว่าแมวดำเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ เอ่อ แบบแม่มดเวทมนต์สิ่งชั่วร้ายต่างๆนานาอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าคนที่ซื้อไปอาจจะเอาไปเล่นให้ลูกเล่นก็ได้หนึ่งหรือสองอาจจะเอาไปเพื่อตกแต่งเกี่ยวกับฮาโลวีนก็ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้จิ๊บก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์สองเด้งนะคะโอเค ต้นทุนเจี๊ยบมาหนึ่งเหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ราคา สิบเก้า เหรียญ กำไรประมาณ สิบแปด เหรียญค่ะ ใช้เวลาขายอยู่เพียงแค่ สี่สิบห้า วันเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละเขามีจุดขายในความเป็นแมว แล้วก็ในความเป็นแมวดำที่ตรงกับเทศกาลฮาโลวีนนะคะ เพื่อนๆ ถัดไปอีกตัวหนึ่งของวันที่ ยี่สิบ นะคะ ที่ยังอวดได้อยู่เนี่ย อยู่บน eBay เป็นกางเกงยีนส์ มองเห็นไหมคะว่าเขาสีม่วงม่วงนี่เพื่อนๆนะคะ กางเกงแบบทรงสไตล์แบบโบราณด้วยแหละ ม่วงจริงๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะ เอาจริงๆเพื่อนๆ ตอนที่เจี๊ยบก่อนจะซื้อเขามาเจี๊ยบเช็คแล้วราคาเขาเนี่ยที่เขาซื้อขายกันอยู่ราคาค่อนข้างจะดีค่ะ แต่ว่าเจี๊ยบเนี่ยขายไม่แพงเลย เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าช่วงนี้ยอดขายเจี๊ยบค่อนข้างจะตกนะคะ <laughs> สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายค่อนข้างจะเงียบเหงาวังเวง ตอนนี้ตอนนี้เจ๊ก็เลยแบบว่านโยบายร้านเจี๊ยบตอนนี้ก็คือว่าถ้าลูกค้าส่งต่อรองราคาเข้ามานะ ถ้ามันไม่ได้แบบว่าทำให้เจี๊ยบติดลบขาดทุนอย่างเงี้ยเจี๊ยบรับหมดนะคะ กางเกงตัวนี้ก็เหมือนกันเพื่อนๆ ต้นทุนมาสี่เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่หกสิบห้าเหรียญนะคะ กำไรประมาณหกสิบเอ็ดเหรียญ เอ่อ ใช้เวลาขายอยู่ห้าสิบเอ็ดวัน ซึ่งถือว่าเร็วมากๆเลยนะคะ จริงๆถามว่าหกสิบห้าเหรียญก็ไม่ถึงกับแย่หรอกเพื่อนๆเนาะ เพียงแต่ว่าตอนที่ทำข้อมูลเนี่ยเขาขายกันเป็นร้อยนะเพื่อนๆ จะตั้งราคาขายเป็นร้อยเหรียญนะตัวนี้ แต่ว่าอย่างที่บอก <sighs> ช่วงนี้นะ ใครจะซื้อเท่าไหร่ขายหมดค่ะ ช่วงนี้ไม่หยิ่งเลย บอกตรงเพื่อนๆ <laughs> โอเค วันที่ยี่สิบนะคะ ขายได้สองรายการ อวดได้สองรายการ วันที่ยี่สิบเอ็ด ขายได้สองรายการ แต่ว่าอวดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาขายออกไม่เร็วเท่าไหร่นะคะ เร็วสุดเนี่ยประมาณห้าเดือนค่ะนะคะ ก็ไม่เป็นไร วันที่ยี่สิบเอ็ด อวดไม่ได้เราก็ผ่านไปวันที่ยี่สิบสอง กันต่อค่ะ เจี๊ยบขายได้ทั้งหมด เก้า รายการค่ะ เก้า รายการ ย้ำอีกทีหนึ่ง ย้ำเพราะว่ามีความตื่นเต้นดีใจหน้าบานเพื่อนๆ เพราะอะไร เพราะว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่เจี๊ยบเล่าให้ฟังมาเนาะ มันก็จะมีวันที่ขายได้หนึ่งรายการ สองรายการ สามรายการ แล้วก็วันที่ขายไม่ได้เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าวันที่ยี่สิบสองเนี่ยขายได้เก้ารายการ ก็ถือว่าดีมากเลยเพื่อนๆเนาะ คราวนี้มาดูกันค่ะ เอ่อ สินค้าที่อยู่ในกลุ่มที่แบบอวดได้จริงๆ ขายออกเร็วเนี่ย มีสามรายการ แต่ว่าเจี๊ยบมีหนึ่งรายการที่อยากจะเล่าให้ฟังเป็น เอ่อ ข้อคิดค่ะ ว่าอย่าทำเป็นตัวอย่าง <laughs> นี่ค่ะ เป็นเสื้อสเวตเตอร์ตัวนี้นะคะ ต้นทุนเจี๊ยบมา เดี๋ยวนะ ดูโพยก่อนเพื่อนๆ สามเหรียญ ขายได้อยู่ที่ราคา แปด เหรียญ ซึ่งต่ำมาก กำไรประมาณ ห้า เหรียญ ซึ่งต่ำมากนะคะ ถามว่าทำไมถึงขายที่ราคาต่ำขนาดนี้เพื่อนๆ เพราะว่าเขาอยู่กับเจี๊ยบมา สาม ปีกับ หก เดือนค่ะ นาน สาม ปีกับ หก เดือนนี่คือความพลาดสุดๆของตัวเองนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าสมัยนั้นเนาะ เริ่มทำร้านใหม่ๆ สองสาม ปีแรก ก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูล ยังซื้อของตามใจฉัน คิดเอาเองว่า เออ มันก็ดูดีนะ ดีไซน์ก็ดูดีอะไรเงี้ย ไม่หาข้อมูล ไม่เช็ค ไม่ คือ เนี่ยเพื่อนๆ อย่าทำเป็นตัวอย่างนะคะ อยู่กันมา เนี่ยแหละ เกือบสี่ปีอะเพื่อนๆ คิดดูกันแล้วกัน กำไรก็ปุ้งหนึ่งเนาะ เออ ออกไปได้ตอนที่เขามาซื้อไปเนี่ยนะ อยากจะใส่เงินให้อีกสักยี่สิบเหรียญไปด้วยเลย <laughs> นะคะ โอเค คราวนี้มาดูตัวที่อวดได้จริงๆ จริงๆ นะคะ นั่นก็คือตัวแรกนี่ค่ะ เป็นเสื้อผู้หญิงยี่ห้อ Kate Spade ซึ่งเป็นเสื้อผ้าที่ปกติแล้วคือ หนึ่ง ขายออกเร็ว สอง ราคาค่อนข้างจะสูงนะคะ แต่ตัวนี้เจี๊ยบขายไม่แพงเลยเพื่อนๆ มีสาเหตุค่ะ ต้นทุน สาม เหรียญขายได้ สิบสี่ เหรียญเท่านั้นเอง กำไรก็ประมาณ สิบเอ็ด เหรียญกลมๆนะคะ ใช้เวลาขายอยู่ ห้าสิบเก้า วันค่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะไม่ช้าเนาะ ห้าสิบเก้า วัน สาเหตุที่เจี๊ยบขายเขาราคาต่ำแบบนี้เพื่อนๆ นี่เลยค่ะ จะโชว์ให้ดู ตอนที่เจอเขานะเพื่อนๆเจ๊ก็ดีใจตาลุกวาวตาพองเลยแหละ <laughs> แต่ว่าตอนที่มาถ่ายรูปเนี่ยค่ะ ก็เลยเจอว่า อ้าว ตายแล้ว เสื้อเขามีตำหนิเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่เห็นไหมคะ ไอ้น้ำตาลน้ำตาลเนี่ย เจ๊ว่ามันรอยเลือดนะ มันเหมือนรอยเลือดเลยอะ มีรูปนึงค่ะ ให้ดูชัดๆ เนี่ยค่ะ เนาะ มันเหมือนรอยเลือดอะ แล้วมันไม่ได้มีแค่จุดเดียวไงเพื่อนๆ มันมีอยู่ สองสาม จุดอะ ซึ่งเจี๊ยบก็โชว์ไว้เขาเห็นเนาะ เนี่ยเพื่อนๆเจี๊ยบว่าใช่อะ คือมันมีตำหนิอะ พูดง่ายๆ แล้วเจี๊ยบก็เลยตัดสินใจว่า เออ ก็ยอมขายไปแล้วกันค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเสื้อผ้ายี่ห้อดีอะไรก็ตามแต่ แต่เขามีตำหนิอะ แล้วมันเป็นตำหนิที่ไม่ใช่ว่าแค่จุดเล็กๆจุดเดียว มันก็เห็นเนี่ยตามบริเวณตรงคอเสื้อตรงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ก็เนี่ยแหละค่ะ เลยขายไปที่ราคาไม่ได้สูงอะไรมากมาย แต่ว่าดีว่าเขาออกเร็วนะคะเพื่อนๆ ตัวถัดไปนะคะเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มสินค้าขายออกเร็วของวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะ ไปที่ Poshmark ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่เคยฟังกันมาก่อนเนี่ย อยากจะบอกอีกทีหนึ่งว่า Poshmark เป็นหนึ่งในร้านน้ำจิ้มของเจี๊ยบค่ะ แต่เป็นร้านน้ำจิ้มที่ค่อนข้างขายดี พอสมควรนะคะ เอิ่ม ข้อแตกต่างข้อใหญ่ระหว่าง eBay กับ Poshmark ก็คือว่า Poshmark เนี่ยยังไม่ go inter ค่ะ เขายังอยู่ในโซนอเมริกายุโรปเนี่ยแหละ แต่ว่าสินค้าโดยมากเลยเนี่ยก็คือเหมือนกันกับ eBay นะคะ เพื่อนๆฟังไว้เป็น reference ได้ อันนี้เป็นเสื้อยืดผู้ชายเนาะ ต้นทุนมา หนึ่ง เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า เหรียญ กำไรประมาณ ยี่สิบสี่ เหรียญค่ะ ใช้เวลาขายอยู่เพียงแค่ สี่สิบเก้า วันเท่านั้นเองเพื่อนๆ เนาะ ก็ราคาไม่ได้สูงอะไรมากมาย แต่ว่าต้นทุนเจี๊ยบอะ โดยมากถ้าเป็นพวกเสื้อยืดต้นทุนเจี๊ยบไม่สูงค่ะ เจี๊ยบก็เลยรู้สึกว่าอะขายแบบให้เข้าเร็วออกเร็วดีกว่าเนาะ ประมาณนี้ดีกว่าความรู้สึกนโยบายร้านเจี๊ยบนะคะ ถัดไปค่ะ อีกตัวหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสอง ที่อวดได้ก็ยังคงอยู่บน Poshmark แล้วก็ยังคงเป็นเสื้อยืดผู้ชายค่ะ นี่เลย ตัวนี้ต้นทุนจะมา หนึ่ง เหรียญ ขายได้อยู่ที่ สิบห้า เหรียญ กำไรประมาณ สิบสี่ เหรียญ ใช้เวลาขายอยู่ไม่ถึงเดือนค่ะ ประมาณ ยี่สิบแปด วันนะคะ ซึ่งก็ส่วนตัวถือว่าเร็ว ตัวนี้เจี๊ยบขายราคาถือว่าค่อนข้างจะ ไม่สูงอะเพื่อนๆ สิบห้า เหรียญเนาะ แต่ว่าสาเหตุเนี่ยหลักๆเป็นเพราะว่าเขามีตำหนิอีกแล้วค่ะ คือเนี่ยเห็นไหมตรงคอตรงช่วงไหล่ก็จะมีแบบรอยด่างๆเหลืองๆนิดนึงอะเพื่อนๆ ตรงตรงเดี๋ยวนะคอสเออ นี่ค่ะแขนเสื้อก็จะมีรอยเป็นคราบอะแหละเนาะ ซึ่งอันนี้จะเอามาซักแล้วก็จริง แต่ว่ามันก็ยังมีรอยอยู่ เจ๊ก็ชี้ไปในรูปภาพให้ลูกค้าเห็นว่านี่ประมาณนี้นะ มีตำหนินะคะ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย แต่ว่ามีคนมาซื้อไปในเวลาที่ถือว่าค่อนข้างจะเร็วอันนี้ส่วนตัวเจี๊ยบก็รู้สึกว่าก็โอเคนะคะ ก็เพื่อนๆนะคะ ทั้งหมดที่เล่าให้ฟังไปนั้นเนาะ ก็เป็นสินค้าที่ถือว่าขายออกเร็วภายใน หกสิบ วันตั้งแต่ลงสินค้าไป ระยะเวลาคือ สิบหกถึงยี่สิบสอง ตุลาคม ซึ่งเป็นเวลา เจ็ด วันหรือว่า หนึ่ง สัปดาห์พอดี ซึ่ง ถ้าถามส่วนตัวเจี๊ยบคือรู้สึกว่านี่ยังไม่ดีที่สุดค่ะนะคะ ตุลาคมเนี่ยออเดอร์มันควรจะต้องเยอะกว่านี้นะคะ ก็ ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่ถามว่าท้อไหมถอยไหม ไม่ค่ะ ไม่ท้อไม่ถอย ไม่ยอมแพ้แน่นอน หงุดหงิดงุนง่านโมโห เกรี้ยวกราดกับคนข้างหลังเนี่ยมีบ้าง <laughs> มีบ้างค่ะ เพราะว่าเราก็ อืม มีความคาดหวังอะเพื่อนๆ ว่าเฮ้ยเดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมนี่ออเดอร์มันต้องดีสิ แต่มันได้แค่นี้เองมันไม่ดีเท่าที่ควรเหมือนที่เคยเป็นมานะคะ มันมีความรู้สึกค่ะ แต่ไม่ท้อและไม่ถอยย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เอาใจช่วยใครที่ขายดีอยู่แล้วเนี่ย ดีใจด้วยมากๆเลยค่ะ ขอให้ขายดีขึ้นไปเรื่อยๆ ใครที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกับเจี๊ยบ คือออเดอร์ยังค่อนข้างลุ่มๆดอนๆ มีแอบเงียบแอบเหงาบ้างอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆ เดี๋ยวมันก็มาค่ะ เดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาจริงๆ จะช้าจะเร็วเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง แต่ว่านะเพื่อนๆ ไม่ท้อไม่ถอย นะคะ ขอบคุณทุกคนมากเอาใจช่วยทุกคนเสมอ มีอะไรก็แวะมาคุยมาเล่ามาบอกมาถามมาบ่นมาอวดได้ตลอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ขอบคุณอีกทีหนึ่ง สวัสดีค่ะ